พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์เป็นไงบ้างคะ
พัด
ไปหาหมอมายังคะ
ไม่ต้องไปหรอกจ้ะ พี่ก็แค่ฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวก็หาย
ก็เพราะว่าถุงลมนิรภัยมันทำงานต่างหากล่ะ ไม่งั้นนะป่าเนี้ยได้จองศาลาวัดกันไปแล้วมั้ง
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ปกติพี่พิมพ์ไม่ใช่คนขับรถเร็วนี่
ก็เพราะว่ายายพิมพ์เครียดเรื่องเงิน5 ล้านไงล่ะ นี่ยายพิมพ์ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าให้ทำใจอย่าไปหวังอะไรมาก ดูสิเนี่ยเครียดจนขับรถชนเลย
พัดไม่ต้องคิดมากนะ มันไม่ใช่ความผิดของพัด อย่างที่พัดบอกอ่ะ พี่ไม่พร้อมเอง แล้วพี่จะมาเคี่ยวเข็นเอาจากพัดได้ยังไง
แต่ พี่พิมพ์คะ
พี่ทำให้พัดหนักใจมามากแล้ว ช่างมันเถอะ ก็แค่เสียหน้าเสียเครดิต พี่ไม่แคร์แล้วละจ้ะ
นี่พิมพ์ นี่มันวงการไฮโซนะเธอ ถ้าเกิดเธอทำเสียหน้าขึ้นมา รับประกันได้โดนเมาส์มอยหอยกาบ ฉันว่าเธอจะไม่มีที่ยืนบนสังคมนี้แน่เลย
งั้นเธอจะให้ฉันทำยังไงล่ะ ช่างมันเถอะมาลาตี มันเป็นความผิดฉันเองอะ ถ้าฉันไม่บริหารงานพลาดจนคุณอนนบเขาหมดความเชื่อถือ ฉันก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอก พัดต้องช่วยพี่นะ นะ
ก็เพราะว่ายายพิมพ์เครียดเรื่องเงิน5 ล้านไงล่ะ นี่ยายพิมพ์ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าให้ทำใจอย่าไปหวังอะไรมาก ดูสิเนี่ยเครียดจนขับรถชนเลย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
ถ้าเราไม่ได้พี่พิมพ์ ป่านนี้ก็จมน้ำตายแล้วรู้ไหม ต่อไปเนี้ย เราต้องดีกับพี่ให้มากๆ รักพี่พิมพ์ให้มากๆ เพราะพี่พิมพ์เขามีบุญคุณกับเรา รู้ไหมเยพัด
หนังสือมอบอำนาจและเอกสารทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะ คุณแลกแคชเชียร์เช็คแล้วไปรอที่ที่ดินเลย น้าสากับคนขายจะมาพร้อมกันตอนบ่ายๆ เสร็จแล้วให้คุณรีบไปที่สนามบิน ผมเลิกงานผมจะไปรอที่นั่นเลย
ค่ะ บอสคะ บอสพอจะมีเบอร์ติดต่อคุณวิสากับคนขายไหมคะ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินจะได้โทรติดต่อกันได้ค่ะ
ได้สิ เดี๋ยวผมส่งไลน์เข้าไปให้คุณนะ คุณนี่รอบคอบเหมือนกันนะ แล้วเจอกัน
ซื้อแคชเชียร์เช็ค6 ล้านค่ะ ใบหนึ่ง1 ล้าน อีกใบหนึ่ง5 ล้านค่ะ
จะสั่งจ่ายในนามใครดีคะ
ใบ1 ล้านให้สั่งจ่ายที่คุณพดุงบุญสัมพันธ์นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ส่วนใบ5 ล้าน ให้สั่งจ่ายคุณพิมลภาค่ะ ต้องขอโทษคุณพดุงด้วยนะคะ พอดีทางคุณวิสาเขาติดธุระสำคัญจริงๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ทราบว่าวันศุกร์หน้า10 โมงสะดวกไหมคะ ได้ค่ะ ถ้างั้นวันศุกร์หน้า10 โมงเช้าเจอกันนะคะ ที่ที่ดินเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวใกล้ๆฉันจะโทร confirm อีกรอบนึงค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้จ้าหนูพัดน้าไม่มีปัญหาหรอกจ้ะ จ้าเจอกันศุกร์หน้านะจ๊ะ จ้าขอบใจจ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะ แปลก จะเลื่อนก็ไม่โทรมาบอก กับบอกหนูพัด
ขอโทษนะคะน้าสา ภายใน1 อาทิตย์ พี่พิมพ์ต้องหาเงินมาคืนพัดให้ได้จริงๆนะคะ ไม่งั้นพัดคงไม่มีหน้าไปมองใครอีกแล้วอะ
พี่สัญญาจ้ะ นี่เขาก็ทำสัญญาวางมัดจำซื้อที่ดินพี่แล้วนะ พัดไม่ต้องเป็นห่วง พี่มีเงินคืนพัดแน่นอน พัดนี่เก่งจริงเลยอะ หามาจนได้ พี่มองพัดไม่ผิดจริงๆนี่แล้วพัดไปยืมใครมา เออ ช่างมันเถอะ พัดไม่ต้องบอกพี่หรอก พี่ว่าแต่พี่รีบไปดีกว่าพี่จะเอาเงินไปลงหุ้นทุกคนจะได้เลิกสงสัยในตัวพี่สักที ขอบใจมากนะจ๊ะน้องรัก
โอ้โห สมก็เป็นเมียมหาเศรษฐีจริงๆ เงิน5 ล้านกระดิกนิ้วไม่กี่วันก็ได้ละ
ไหนอะคลิป
ลบตามสบายครับ
เอาไปทำลายทิ้ง
เฮ้ยลบไฟล์อย่างเดียวก็พอมั้งต้องทำลายมือถือเลยเหรอ
นี่สมัยนี้เนี่ยนะแค่ลบไฟล์อย่างเดียวมันก็กู้คืนได้ระดับฉันเนี่ยนะต้องเผาทิ้งอย่างเดียว
ตามสบาย ผมมีเงินละจะซื้ออีกกี่สิบเครื่องก็ได้
แน่ใจนะว่ามีอยู่แค่เนี้ย ไม่ได้แอบเก็บที่ไหนอีก ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะนี่จะเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของแก
มองผมในแง่ดีหน่อยสิครับ
เห็นผมแบบนี้นี่ผมรักษาคำพูดนะ
อย่างมากผมก็อาจจะ นึกถึงความทรงจำดีๆที่เราเคยมีร่วมกัน
จะไปไหนก็ไปเลยปะ ฉันเห็นหน้าแกฉันจะอ้วก
โอ้โห เวลาเหงาขึ้นมาอย่าโหยหาผมก็แล้วกัน
ฉันบอกให้ไปไง ไป
หืมยี่พิมพ์มันน่าจ้างคนมาตีหวยนี่จริงๆเลยไอ้แมงกะจัวเอ้ย นี่ยี่พิมพ์แล้วเธอจะเอาไงเรื่องยายพัด เธอมีเวลาแค่อาทิตย์เดียวเองนะเธอจะหาเงินจากไหนมาตั้ง5 ล้าน
เรื่องนั้นฉันจัดการได้อยู่แล้ว ยายพัดนะยอมทำทุกอย่างเพื่อพี่สาวคนนี้อยู่แล้ว
งั้นที่เราสองคนอยู่บ้านเดียวกันแบบนี้ มันก็หมายความว่า
นี่